ครับสวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาถึง วันที่ทุกคนรอคอยนะ คลิปสุดท้ายนะครับ EP 18 ตัวอย่างที่34ครับ อยู่ในชีตที่หน้า 23 วันนี้จบแน่นอน คลิปนี้จบแน่นอน หน้าที่ 23 กับ 24 นะครับ สุดท้ายนะครับ เรื่องของบทที่ 3 ระบบจำนวนจริงนะครับ จะเรียบร้อยแล้ว อาจจะมีอีกหัวข้อหนึ่งที่เป็นส่วนของค่าสมบูรณ์นะครับ อันนั้นอาจจะต้องให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ใน YouTube อื่น ๆ หรือในคู่มืออื่นๆก็ได้นะ เพราะว่า ตอนนี้โรงเรียนกำลังจะเปิดแล้วนะครับครูน่าจะอัดคลิปได้จนถึงแค่วันนี้แหละ หลังจากวันนี้คงต้องไปเตรียมเรื่องของการทำความสะอาดห้องเรื่องของการเตรียมโลชีตของเทอมต่อไปนะครับ ในวิชาพื้นฐานแล้วก็เพิ่มเติมนะ อาจจะประชุมครูอะไรแบบนี้อีกหลายงานเลยที่ต้องเตรียมเรื่องของการเปิดเทอมนะครับ การจัดทำตารางสอนของฝ่ายวิชาการต่างๆ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็มีโอกาสนักเรียนก็เรียกว่าศึกษาให้ต่อเนื่องแล้วกันนะครับแต่คลิปนี้จบแน่นอนวันนี้ของ 42 นะครับครูภูมิใจกับพวกเรามากนะ มาถึง EP สุดท้ายได้ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ ยิ่งใครที่ได้ดูครบทั้ง เรียกว่า 18 EP นักเรียนเดี๋ยวลงชื่อที่คอมเมนต์ใต้ EP นี้ให้หน่อยนะ ใครที่แบบดูมาตลอดจดมาตลอดนะครับ เดี๋ยวชีตมาส่งครูเปิดเทอม เรื่องนั้นนะจริงๆแล้วคือเรื่องเล็กนะ สิ่งที่ครูอยากให้เกิดขึ้นคือความรู้ของเรียนนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเอาไว้ใช้ต่อยอดได้อีกหลายเรื่องนะอ่ะโอเค พูดถึงแล้วก็มาลุยกันดีกว่า ตัวอย่างที่34ครับ จงหาเซตคำตอบของอสมการเหมือนเดิม แต่วงเล็บมาว่าเป็นเศษส่วนของพหุนาม ตอนแรกทำดีกรี1ใช่เปล่า แล้วก็ทำดีกรี2ใช่เปล่า คราวนี้คือเศษส่วนของพหุนามคือมีตัวเศษส่วน ถ้าใครพอจำได้เศษส่วนของพหุนามที่เราเรียนกันก่อนหน้านี้ เป็นส่วนของการแก้สมการ มันจะเป็นในรูปของ px ส่วนด้วยอะไรลูก ส่วนด้วย qx และจับเท่ากับ0ด้านขวา แล้วเราก็ไปพิจารณาที่ว่า px ที่มันเท่ากับ0แล้วก็ต้องพิจารณาตัวที่เป็นอะไร qx ว่าไม่ให้มันเท่ากับ0ใช่ป่ะ นั่นคือสมการของพหุนาม สมการเศษส่วนของพหุนามนะครับ แต่ตอนนี้เป็นอสมการ ใกล้เคียงกัน หลักการใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนในรายละเอียดซะทีเดียวนะครับ มาลองดูครูทำก่อน เริ่มต้นข้อที่1เศษ1ส่วน x น้อยกว่าเศษ1ส่วน2หาคำตอบของอสมการนะเรียนนะ เป้าหมายเราคืออะไร จัดรูปก่อนเรียนให้เหมือนกับที่เราเคยทำมาให้ฝั่งซ้ายมันเป็นแค่ตัวแปรอย่างเดียวนะ ฝั่งขวาเป็นเลข0นะครับ เพราะฉะนั้นจาก1ส่วน2ที่บวกอยู่ย้ายมาก็ต้องเป็นลบเศษ1ส่วน2ครับ น้อยกว่า0เห็นยัง โอเค ไปไงต่อ คราวนี้จะทำอะไรครับ จะบวกจะลบเศษส่วนได้ต้องทำไมตัวส่วนต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นลากยาวๆเลยปึ๊บกลายเป็น 2x ครับ จับคูณกันใช่ปะล่ะ โอเค ไอ้ก้อนแรกมัน1ส่วน x อยู่ เพราะฉะนั้นต้องคูณด้วยอะไรเข้าไป คูณด้วย2เข้าไปโอเค1คูณด้วย2เข้าไป ชื่อเครื่องหมายลบเอาไว้เหมือนเดิมครับ1ตัวหลังเศษ1ส่วน2มีอยู่แล้ว ใช่ป่ะ เศษ1ส่วน2มีอยู่แล้ว ต้องคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย x เข้าไป คูณด้วย x เข้าไป น้อยกว่า0เกิดอะไรขึ้นครับได้คำตอบคือ2ลบ x ส่วนด้วย 2x น้อยกว่า0แล้วไงต่ออาจารย์ ถ้าอยู่ในลักษณะแบบนี้มันจะทำยากนิดนึงแนะนำว่าให้ตัว x มันไปอยู่ข้างหน้าคำว่าตัว x ไปอยู่ข้างหน้าคือพยายามให้มันเป็นบวกด้วยนะเรียนนะให้เครื่องหมายหน้า x มันเป็นบวกถ้าตอนนี้มันเป็นลบอยู่ทำไงอาจารย์วิธีการเขาเรียกว่าการนำลบ1คูณตลอด คูณตลอดคือคูณทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วมันทำให้เครื่องหมายที่เป็นอยู่ตรงกันข้าม คิดตามครูนะครูเขียนตรงนี้ว่า นำลบ1คูณตลอด ปึ๊บสิ่งที่เกิดขึ้น จากตัวนี้เป็นบวก2อยู่ใช่ป่ะพอคูณลบ1เข้าไปเกิดอะไรขึ้นครับกลายเป็นลบ2เอามาเขียนตรงนี้ จากตรงนี้ที่เป็นลบ x อยู่ใช่ป่ะพอคูณลบ1เข้าไปลบเจอลบกลายเป็นบวกครูเอาบวก x ไว้ข้างหน้า อ๋อโอเคก้อนทางฝั่งซ้ายคูณหมดแล้วอาจารย์ตัวส่วนต้องคูณด้วยเปล่าไม่ต้องนะนักเรียนนึกถึงความเป็นจริงสมมติเรามีเศษ2ส่วน3อยู่แล้วนักเรียนบอกว่าจะคูณเข้าไปด้วยลบ1มันก็คือคูณได้เลยไงใช่ป่ะมันก็กลายเป็นลบ2ส่วน3แบบนี้ไม่มีใครคูณทั้งเศษทั้งส่วนนะครับตัวที่ติดลบนะไม่มีนะทำให้ถูกต้องตามหลักการนะครับ ไปต่อ น้อยกว่าเปลี่ยนเป็น มากกว่า0คูณกับลบ1ก็ได้0เหมือนเดิมครับ เข้าใจยัง พอลบ1คูณตลอดตรงนี้ย้ำว่าเปลี่ยนเครื่องหมายด้วย เปลี่ยนตอนไหนนะอาจารย์ขออีกทีเปลี่ยนเฉพาะตอนที่เอาลบ1คูณตลอดนะเรียนถ้าไหนไม่ได้คูณก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนก็เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆโอเคนะครับไปกันต่อพออยู่ในรูปนี้นักเรียนลองดูนิดนึง x ลบ2ส่วนด้วย 2x มันทำไมแล้วเนี่ย คืออารมณ์ประมาณมันเหมือนสำเร็จแล้วอ่ะในรูปของเศษส่วนของพหุนามใช่เปล่ามันไม่ได้ทำอะไรต่อแล้วเพราะฉะนั้นให้เราพิจารณาแบบนี้ครับ ทุกตัวที่มันทำให้มันมากกว่าศูนย์น่ะคำว่าทุกตัวคืออะไรเศษด้วยมากกว่าศูนย์ส่วนด้วยที่มากกว่าศูนย์ แต่เวลาพิจารณาจะทำคำตอบเรื่องของอสมการมันต้องตอบในรูปช่วงต้องนึกถึงเส้นจำนวนสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเอาตัวนี้มาคิดก่อน อ้าวกลายเป็นโดนตัวนี้ครูแอบเขียนตรงนี้ก็ได้เอา x ลบ2จำที่ครูเคยสอนได้ไหมบอกว่าไงนะ เอามาทำอะไร เอามาพิจารณาสมมติว่ามันเท่ากับ0แล้วพิจารณาตัว x x จะเท่ากับ2ตัวหนึ่งใช่ป่ะ แต่ตอนนี้มันมีอะไรด้วยมันมี 2x ด้วยให้จับเท่ากับ0ด้วย เพื่อจะดูว่า x มันเท่ากับอะไรครับ2ที่คูณอยู่ย้ายไปหารก็ได้0แสดงว่าตัวเลขที่เราต้องเอามาพิจารณามี2ตัวคือเลข2กับเลข0คิดภาพตามครูปึ๊บเส้นจำนวนมาฟับ ฟับฟับเกิดอะไรขึ้นเลข0เลข2เครื่องหมายใส่3ช่วงว่าไปบวกลบบวกจากขวามาซ้ายและไงต่อนะอาจารย์ดูคำตอบสิครับเครื่องหมายเป็นอะไรแล้วครับ เป็นมากกว่าเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในช่วงของ เครื่องหมายบวกปึ๊บ มากกว่า0ไงก็แสดงว่าเป็นบวกครับ ปึ๊บตรงนี้ตัวหนึ่ง ปึ๊บตรงนี้ตัวหนึ่งชื่อไปฝั่งนี้ที่เป็นบวก เอาเส้นฝั่งซ้ายก่อนครับขอคำตอบในรูปช่วงครับ เปิดลบ ตี้จนถึงเปิดศูนย์ครับถูกต้อง ยูเนียนกับว่าไปเก่งมาก เปิด2จนถึงเปิด infinity เฉียบ เสร็จแล้วอาจารย์เสร็จแล้ว เศษส่วนของนั้นเศษส่วนของพหุนามเป้าหมายคือพิจารณาทุกตัวที่มันน้อยกว่าศูนย์หรือมันมากกว่าศูนย์นะแล้วแต่โจทย์ที่ให้มาว่าไปตามนั้นโอเคนะครับทำให้อยู่ในรูปสำเร็จแบบนี้ให้ได้ก่อน แล้วมันจะมากกว่าศูนย์มากกว่าเท่ากับศูนย์หรือน้อยกว่าศูนย์น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ก็ค่อยว่ากัน โอเค ลองดูข้อที่2สิ ใครเริ่มมั่นใจแล้วยังไม่ต้องเปิดคลิปครูจุด stop ไว้ตัวนี้ลองทำแล้วเดี๋ยวค่อยดูเฉลยกันอีกทีหนึ่งโอเคนะ คนที่เรียกว่าอาจจะยังไม่คล่องมากไม่เป็นไรไม่ว่ากัน เป้าหมายให้เรียนมาดูที่โจทย์ครับ x กำลัง2ลบ12ทั้งหมดส่วนด้วย x มากกว่าลบ1ดีมากสวยเลย เป้าหมายอย่างแรกทำอะไรก่อน ย้ายลบ1มาก่อนใช่ป่ะ ก็ควรจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าฝั่งนี้มันต้องกลายเป็น0คิดตามครู x กำลัง2ลบ12ส่วนด้วย x บวก1มากกว่า0ถูกต้องครับ ไอ้2ก้อนนี้ฟังให้ดีนี่คือก้อนแรกนี่คือก้อนที่2จะบวกกันได้ตัวส่วนต้องทำไมกันเท่ากันเพราะฉะนั้นลากยาวๆเลยครับไอ้ที่ไม่ได้เขียนไว้นี่คือส่วนด้วยอะไรส่วนได้1 1มาคูณกับ x ก็ได้อะไรก็ได้ 1x ก็คือ x เดียวเพราะฉะนั้นไอ้ก้อนแรกมันส่วน x อยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแต่ก้อนหลังทำไงให้กลายเป็น จากส่วน1ครับให้กลายเป็น x ก็เอา x เข้าไปคูณ เรียบร้อย มากกว่า0พิจารณา x กำลัง2เอาบวก x มาเรียงก่อนตามดีกรีกำลังสวยลบ12ทั้งหมดส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย x มากกว่า0ทำไงต่ออาจารย์แยกวงเล็บ4ถ้าดีกรี2ปึ๊บ โชว์ทักษะปึ๊บส่วน x ไอ้นี่ใส่ x ไอ้นี่ใส่ x 12อ่ะเอาเลขอะไร6กับ2ไหม ไม่น่าได้เพราะว่าตรงกลางมันเป็นแค่1ใช่ป่ะมันต้องอะไร3กับ4หน้าเลข12เป็นลบแสดงว่าตรงนี้ต้องต่างกันไม่บวกลบก็ลบบวกตรงกลางเป็นอะไรเป็นบวกบวกไว้กับเลขมากลบไว้กับเลขน้อย คิดแบบเร็วๆไปแอบทดแสดงว่า x ที่ควรจะพิจารณามีอะไรบ้างครับ x ลบ3แสดงว่า x เท่ากับ3ย้ายข้างเลย x บวก4แสดงว่า x เท่ากับลบ4ตัวสุดท้าย x จับเท่ากับ0แสดงว่ามี0ด้วย อ๋อโอเค จานปั๊บเส้นจำนวนดิ ไม่สวยเท่าไหร่เอาใหม่ขออีกทีฟืบเส้นจำนวนว่าไปชืบมีเลขกี่ตัว3ตัวอะไรน้อยสุดลบ4น้อยสุดไล่เรียง0แล้วก็3แบ่ง3ช่วงบวกลบบวกลบข้อนี้ไม่ใช่3ช่วงข้อนี้เป็น4ช่วงเพราะมีเลข3ตัวโอเคเอาตรงไหนมาตอบครับ ที่มันมากกว่าที่มันมากกว่าแสดงว่าต้องเป็นบวก ตรงนี้เป็นบวก มาทางนี้ ตรงนี้เป็นบวก เอาแค่นี้ อ๋ออาจารย์สุดยอดเลยใช่ครับแบบนี้เลยครับขอเส้นทางนี้ก่อนครับเส้นนี้ก่อนครับที่เป็นคำตอบครับในรูปช่วงครับ พูดมาครับเปิด-4จนถึงเปิด0ดีมากยูเนียนเพราะมี2เส้น เปิด3จนถึงเปิดตี เสร็จครับ อาจารย์หนูเข้าใจแล้วแค่นี้เอง เป้าหมายของ การแก้อสมการที่เป็นเศษส่วนของพหุนามคืออันดับแรกคือจัดรูปให้ได้รูปนี้ ฝั่งขวาเป็น0แน่นอนเครื่องหมายจะน้อยกว่าเท่ากับอะไรแล้วแต่แต่ฝั่งซ้ายพยายามให้อยู่ในรูปของอะไรพหุนามที่เป็นเศษส่วนในรูปผลสำเร็จอ่ะคือไม่ต้องบวกลบอะไรกันแล้วอ่ะนึกออกป่ะลูกคืออยู่ในรูปผลคูณก็ได้แบบเนี้ยเนี่ยคือมันคูณกันอยู่ใช่ป่ะแต่ว่ามันจบแล้วไงมันไม่ได้เอามาต้องมาบวกกันลบกันอะไร ตอนนี้มันจบแล้วเนี่ย เศษส่วนของพหุนาม โอเคเสร็จยัง โอ้ตื่นเต้นมากเลยนักเรียน ภูมิใจอะในตัวพวกเราด้วยนะยิ่งใครที่ดูมาทั้ง18 EP ที่ครูขนลุกเลยนะคือถือว่า สุดยอดอะครูดีใจอะนะทำให้เรียนนักเรียนได้ดูนะครับมาปิดท้ายของจริงครับข้อที่3ครับ x ส่วนด้วย x บวก8น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ส่วน x ลบ1อาจารย์เจอแบบนี้ทำไงก่อนจำไว้เลยถ้าเป็นเศษส่วนมาในรูปของพหุนามจัดรูปครับให้ฝั่งขวาเป็น0 x ส่วนอ้าวแดงเฉย ปึ๊บปึ๊บ x ส่วน x บวก8ฟังให้ดีนะทั้งก้อนนี้นะ มันบวกอยู่ใช่ป่ะที่อยู่ข้างหน้าไม่ได้เขียนไว้ย้ายมาต้องเป็นอะไร ต้องเป็นลบ1ส่วน x ลบ1น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ครับ มาแล้วครับบรรทัดแรกที่ควรมาแล้ว จานมันดูค่อนข้างยากนะอย่าเพิ่งไปกลัวมัน จะบวกลบกันได้เศษส่วนต้องตัวส่วนต้องทำไมเท่ากัน x บวก8จับไปคูณกับ x ลบ1เพราะฉะนั้นใน x นี้ต้องคูณกับอะไร x ลบ1ลูกลบด้วย1ตัวนี้คูณกับอะไร x บวก8ลูก น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ใช้ได้ อ่ะช่วยครูคิดครับเอาก้อนแรกก่อน x คูณ x กลายเป็น x กำลัง2ใส่ x กำลัง2ตัวต่อไปเอา x ไปคูณกับลบ1กลายเป็น ลบ x แจมแมว ดูให้ดีเอาลบ1ไปคูณกับ x กลายเป็น ลบ x เอาลบ1ไปคูณกับ8ลบ8ดีมากเฉียบขาด ทั้งหมดส่วนด้วย ต้องคูณไหมอาจารย์ไม่ต้องเพราะมันอยู่ในรูปผลคูณไว้แล้ว ไม่ต้องคูณแล้วนะ ตัวนี้นะน้อยกว่าเท่ากับ0จัดทำข้างบนให้สวยงามลูก x กำลัง2ไม่มีเพื่อนเอาไว้ตัวเดิมเหมือนเดิม ลบ x เจอกับลบ x คิดไงนะอาจารย์ลบ1เจอลบ1กลายเป็นลบอะไรลูก ลบ 2x ลบ8ส่วนด้วย x บวก8โอ้ครูก็ขยันเขียนเนาะ x ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ0 ที่ตัวเศษครับแยกตัวประกอบครับเพราะมันยังไม่สำเร็จครับ แยกตัวประกอบให้ครูครับ ใส่2เล็บครับ ข้างล่างที่ตัวส่วนใส่แบบเดิมไว้ก่อน x บวก8คูณกับ x ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ0ใส่ x อาจารย์ถูกต้องใส่ x กับ x 8เอาไง อะไรบ้าง1กับ8ไม่น่าใช่เพราะต้องกลางเป็น2น่าจะต้องเป็นอะไร2กับ4ครับถูกต้องใส่2ใส่4เครื่องหมายหน้าเลข8เป็นลบเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องต่างกันไม่บวกลบก็ลบบวกตรงกลางเป็นอะไรตรงกลางเป็นลบเอาลบไปกับเลขมากตรงนี้ใส่บวก อาจารย์มันตัดกันไม่ได้ไม่ต้องไปคิดตัดแค่ตอนนี้อยู่ในรูปพหุนามแล้วเนี่ย px ส่วนด้วย qx เนี่ยตอนนี้นี่คือพหุนามนี่คือพหุนามชัดยังเพราะฉะนั้นทำไมแล้ว เส้นจำนวนต้องมาแล้วถูกต้องปั๊บปั๊บ ก่อนจะใส่เลขที่เส้นจำนวนเรียน ไปแอบพิจารณาสิ x ที่จะเอามาพิจารณาบนเส้นมีอะไรบ้าง -2ถูกต้องเก่งมาก x เท่ากับอะไรอีกว่าไปดูวงเล็บที่2วงเล็บแรกนี้ ปึ๊บย้ายไปกลายเป็นลบ ไอ้นี่จากลบย้ายไปต้องกลายเป็นบวก4เก่งมาก เลข4แหละ ครูไปเขียนบรรทัดเดียวกันดีกว่าเดี๋ยวนักเรียนจะงงชื่อ มี-2ครับมี4ครับมีอะไรครับ-8ครับถูกต้องครับที่ตัวส่วนแล้วไงที่ตัวส่วนวงเล็บแรก จาก-1ย้ายมาเป็นบวก1เฮ้ยอาจารย์มีเลข4ตัวเลยเหรอ <laughs> อ้าวลุยไปไม่ต้องมาตกใจน้อยสุดลบอะไรครับ-8ครับถูกต้องครับรองลงมาครับ-2ครับรองลงมาครับ1มากสุดคือ4ถ้าเป็นแบบนี้ทุกอย่างทำเหมือนเดิมตามหลักการบวก ลบ บวกลบ บวก จากขวามาซ้ายโอเคจับแมวทำอะไรต่อครับ หาคำตอบแล้วอาจารย์ถูกต้องไปดูตัวนี้ครับทำไมครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ0เอาช่วงที่เป็นบวกหรือเป็นลบน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ช่วงที่เป็นลบถูกต้องครูขอใส่ด้วยปากกาแดงได้ไหมเพื่อความเท่ ชื่อช่วงที่เป็นลบ ช่วงที่เป็นลบโปร่งโปร่งหรือทึบทึบ ทึบทึบเพราะมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยทึบทึบเพราะมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยลากปาบ ปึ๊บ ปึ๊บลากปาบ เรียบร้อย เส้นแรกสีแดงขอคำตอบในรูปช่วงครับปิดอะไรครับ ปิด-8จนถึงปิด-2ถูกต้องมีคำตอบ2เส้นเพราะฉะนั้นใช้ยูเนียน ปิดอะไรครับปิด1จนถึงปิด4สุดยอดสุดยอดเยี่ยมมาก42ภูมิใจนะ ภูมิใจมาก ดีใจสุดๆเลยนะขอให้นักเรียนได้ความรู้นะครับเอาไปใช้ต่อยอดไม่ว่าจะเรื่องอื่นๆหรือในระดับชั้นม.5 ม.6 หรือเอาไว้ทำข้อสอบ อะไรก็สุดแล้วแต่นะให้มีความรู้พื้นฐานไว้โอเคขอบใจทุกคนที่มาถึงคลิปนี้มันเป็นคลิปสุดท้ายของ playlist ชุดนี้นะเรื่องของระบบจำนวนจริงนะครับบทที่3ขอบใจนักเรียนทุกคนเดี๋ยวไปเจอที่โรงเรียนครับสวัสดีครับ